ถ้าให้ตอบแบบหยาบๆเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างไร้สาระพอเราพูดถึงโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาที่เราเอาอัลกอริทึมเข้าไปแก้ไข มันจะมีการแก้ไขได้หลายวิธี มันจะมีการตัดคำตอบที่เป็นไปไม่ได้ออกแบบบางส่วนทำให้มันประมวลผลเร็วขึ้น แต่ว่าโจทย์ปัญหาของ Bitcoin คือ SHA 256เนี่ยมันเป็นโจทย์ปัญหาที่ไม่สามารถลดระยะเวลาได้ขนาดนั้น มีบาง paper ก็บอกว่าแบบสามารถลดระยะเวลาของ SHA 256ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังโคตรเยอะอยู่ดี มีการประมาณการว่าต้องใช้ประมาณแบบแสนกว่า qubit กว่าจะแก้ได้แล้วปัจจุบันอ่ะมันออกมาแค่ประมาณ1,000 qubit สมมุติว่าถ้าเกิดเราเอาโจทย์ปัญหาหนึ่งเนี่ยที่ออกแบบมาสำหรับการแก้ไขด้วย Quantum Computer Quantum Computer อาจจะแก้ไขเร็วมากได้ แต่พอเราเอาโจทย์ปัญหาทั่วไปที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ธรรมดาแก้ไขลงมาไม่ Quantum Computer พูดง่ายๆคือ Quantum Computer สุดท้ายมันแก้ไขโจทย์บางประเภทได้ดีมากๆ เร็วแบบสุดๆไปเลย ในปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็น experimental อยู่ระดับหนึ่ง แล้วมันก็ไม่ได้แก้ไขโจทย์ทั่วไปที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำได้ดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะมาบอกว่า Quantum Computer จะแฮก Bitcoin ได้มันเป็นเรื่องที่อีกไกลแสนไกล และอย่าลืมว่า Security ที่ Bitcoin ใช้ SHA 256 ธนาคารระบบความปลอดภัยก็ใช้เหมือนกัน และมันยังมีการออกแบบอัลกอริทึมที่ป้องกันควอนตัมออกมาแล้ว ถ้าเรามองว่า Bitcoin มันจะไม่มีการอัปเดตเลย ผ่านไปสักอีก 10 20 30 ปี qubit มันถึงประมาณแบบแสน ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อ Bitcoin ได้จริงๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างย้อนแย้งมาก